ส่วนชีวิตที่สิ้น ก็กลับมามีโอกาสได้ดิ้นอีกทีหนึ่ง
แต่นี่แปลกมากเลยอะ
เรื่องราว
ค่ะ
ของยายพัวศรีผดุงหรือยายแต๋วตายแล้วฟื้น อายุแกแปดสิบห้าคุณผู้ชมเขากำลังจะเข็นร่างอ่ะเคลื่อนย้ายร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัด ตัวเด้งขึ้นมา
ค่ะ
แต่เด้งขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยเอ้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันหน่อย
อืม
ตอนฟื้นมาทีแรกน่ะแกร้องให้แต่อุ้ม
เข้ามาทีหลัง มาโยมมามาสาธุโยม
อุ้มอุ้ม แกร้องให้แต่อุ้มเหมือนเด็กน้อยน่ะ เหมือนเด็กน้อยน่ะพอฟื้นมาน่ะ
คนสวยหนาว
เราร้องร้องให้แต่อุ้ม
อืม
อ่ะนี่อ่ะนี่ห้าบาทนี่อ่ะนี่ห้าบาท
ไปเลย
อ่ามาใส่ไหม
ห้าบาทอ่ะอโมทนา
เนี่ย เอ้า
ถ้าถ้าไม่ยอมก็คือไม่
เออร้อยโอ้ร้อยเดียวไม่เอาไม่ใส่
ไม่เอา ไม่ยอมเท่านี้
จะใส่ เออจะใส่ห้าร้อย
เท่านี้
นี่ตอนแกหายดีแล้วนะ
ค่ะฟื้นมาแล้ว
อืม
นี่คือตอนสุดท้ายปลายสุดแล้วนะนี่คือปัจจุบันล่าสุดแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องราวปาฏิหาริย์หรือบุญเก่าไม่มีใครรู้ที่แน่ๆทำลูกหลานดีใจเพราะคิดว่าผู้วายชนวายชนไปเสียแล้ว คุณยายพัวศรีผดุงหรือยายแต๋วอายุอานามแปดสิบห้าปีดีดัก เสียชีวิตในบ้านพักอยู่เทศบาลเมืองนางรองบุรีรัมย์อีกแล้ว ตั้งแต่ช่วงค่ำห้ากุมภาพันธ์ลูกหลานร้องไห้ กราบไหว้เตรียมจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด
ค่ะ
ยังไม่ทันเอาร่างใส่โลงเลย
ไม่ทำไมหรอก
ยายแต๋วลุกพรวดขึ้นมา
อืม
คนนี้ตกอกตกใจกันเป็นแถบพอตั้งสติได้เข้าไปพูดคุย เขาบอกยายแต๋ว เป็นเหมือนเด็กเลยอ่ะ
เออ
อืม ๆ
ร้องกระจองงอแงบอกอุ้มอุ้มอุ้มจะกินหนมจะกินหนม
อืม
กินเสร็จแล้วอุ้มอุ้มอุ้มคือลักษณะเหมือนเด็กเลยอ่ะ
กลัวไม่ต้องกลัวเข้าใจสิ
เนี่ย
ฟื้นขึ้นมาเขาพูดอะไรมั้ง
พูดแค่ว่าไปเจอพระมา
อืม
แค่นี้
ครับ
แล้วแกก็ไม่พูดอะไร แปลก เพราะว่าปกติแกจะไม่ให้อุ้ม แล้วแกจะไม่ร้องหา แล้วแกจะไม่ร้องกินขนม จะไม่ร้องกินอะไร อันนี้แกตื่นมาแกร้องกินนู่นกินนี่
อ๋อ
แล้วแกก็ไม่นอน
เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเอ่อ
ใช่
คนแก่ไปเป็นเด็กไปเลย
เนี่ยบอกงงไงแต่เขาบอกเป็นเหมือนเด็กอยู่สองวันนะ
ค่ะ
แล้วก็แกก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วแกก็บอกลูกหลานว่าอยากจะทำบุญเมื่อวานนี้ก็เลยไปนิมนต์พระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโพท่านเจ้าอาวาสวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์มารับบิณฑบาตที่ท่านมาแล้วก็เมื่อกี้ยายแกก็เอาแบงค์ห้าร้อยใส่ฝาบาตรน่ะนั่นแหละท่านก็เทศนาบอกมันก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมบุญบาปศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคล
อืม อือ ๆ
นะชีวิตก็ยังได้ต่อชีวิตหลังความตายได้ไหมหยีพูดได้ไหมได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะของแท้เลยเนาะแล้วก็มายังมีโอกาส ให้ลูกหลานได้ดูแลกันอยู่นะ
อืม
เนี่ย
แล้วก็ได้มีโอกาสตื่นขึ้นมา มาทำบุญด้วยนะ
โอ้
ใช่ไหม อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ